สำหรับดวงการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับ ในเดือนมกราที่เราเนี่ยนะจะมาดูกันนะครับ จะมาพูดถึงกันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตเปิดแบบ Celtic Cross นะครับ แบบ สิบ ใบนะ แล้วก็ลงรายละเอียดที่จะเอามาพูดเอามาคุยกันเนาะนะครับ มันก็เหมือนมาถกกันแหละ เหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนนะ อ่ะ ชาวราศีพฤษภนะครับ มาดูกันนะครับ ไพ่ใบแรกเนี่ยพูดถึงอะไรนะ จาก Celtic Cross นะครับพฤษภเนี่ยตัวตนของคุณเนี่ยเขาบอกว่า ชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ถือเงินเอาไว้นะ แล้วก็อาจจะยังไม่รู้ว่า เอ้ย ฉันจะ เอ่อ เอายังไงดีกับเงินก้อนนี้ หรือว่าถ้าคนที่กำลัง เอ่อ หาเงินหาทองอยู่นะครับ เขาก็บอกว่า เอ้ย คุณเองเนี่ย ก็มีไอเดียแหละนะ ที่จะหาเงินหาทอง แต่ก็ยังไม่รู้จะเอายังไง ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำ ที่จะเมคเงินเมคทองให้มันมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ พอเข้าใจ พอเข้าใจนะครับ บางทีเนี่ย เอ๊ะ คนรอบข้างก็ ยังมองอยู่ว่า เอ๊ะ คุณจะเอายังไงนะ ในเรื่องของการเงินนะครับ ก็ยังต่างคนต่างสับสนนะ แล้วก็ต่างคนต่างที่จะยังไม่กล้าที่จะถามซึ่งกันและกันนะครับ อันที่สองนะ ไพ่ใบที่สองเนี่ยเขาพูดถึงสิ่งแวดล้อมของชาวราศีพฤษภนะ สิ่งแวดล้อมของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะ คุณเองเนี่ยอยากจะเปลี่ยนนะ บรรยากาศต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ มันก็เป็นมาตรฐานของมนุษย์ทั่วไปนั่นแหละนะ ที่ว่าอยากจะดีขึ้นนะ ไม่มีใครที่อยากจะแย่ลงหรอกนะครับ แต่อะไรนะ แต่อะไร เรามาดูว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยในสมองในหัวเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ได้ไพ่สามเหรียญ สามเหรียญเนี่ยมันพูดถึงสิ่งที่คุณคิดคุณหวังเนี่ยเขาบอกเฮ้ยคุณเองเนี่ยอยากจะสร้างนะอาณาจักรของคุณ สร้างเงินสร้างทองเนี่ยจากความคิดของคุณจากการลงมือทำของคุณนะครับนะ ถ้า ชาวราศีพฤษภเนี่ยที่เป็นนักลงทุนก็แหมอยากจะลงทุนอะไรที่มันเป็นลงทุน กับพวกบริษัทที่มันเมคเงินเมคทองให้เราเนี่ยแน่นอนนะ หรือสตาร์ทอัพอะไรที่ดูแล้วมันเป็นแนวแนว แนวรุ่งนะครับนะ หรือว่าบางคนบอกว่าแหมอยากจะลงมือทำอะไรเองก็ถือได้ว่าเป็นไปได้นะครับอ่ะเรามาดูว่าแนวทางของคุณเนี่ยนะ เป็นอย่างไรนะครับ อดีตและพื้นฐานของชีวิตเนี่ยนะได้ไพ่เจ็ดเหรียญเขาบอกว่าเอ้ยที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็สร้างผลงานสร้างเงินสร้างทองเนี่ยได้ดีอยู่แล้วนะครับ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับนะถือได้ว่าคุณเองก็ภูมิใจในตัวเองแหละ มีเงินเก็บพอประมาณนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นแย่หรือว่าถังแตกอะไรนะครับนะเออเรามาดูบริวารกันดีกว่านะครับไพ่ใบที่ห้าเนี่ยนะเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะคุณจะคิดจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องทำด้วยตัวเองนะ เพราะบริวารหรือว่าลูกน้องลูกน้องเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะ ได้ไพ่แฮงแมนนะครับ แฮงแมนเนี่ยมันพูดถึงอะไรนะ ต่อให้เราเนี่ยนะมั่นใจใน บริวารเรานะให้เงินให้ทองบริวารเราไปทำเนี่ยนะก็มีโอกาสที่จะสูญเงินนะหรือว่าเงินเนี่ยไม่งอกเงยนะครับตัวคุณเองเนี่ยทำอะไรก็พึงทำด้วยตัวคุณเองนะทำด้วยตัวของเราเองเนี่ยหยิบจับอะไรด้วยตัวเราเองเนี่ยดีที่สุดนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนมกรานี้นะครับอย่าไปไว้ใจคนอื่นนะเออลงมือทำตัวเองนะด้วยตัวเองนะหรือว่าถ้าคุณเป็นสายลงทุนเทรดหุ้นเทรดหุ้นเนี่ยนะอย่าไปเชื่อใครมากเชื่อตนเองนะครับอนาคตอันใกล้เนี่ยมันจะมีเรื่องให้คุณเนี่ยตัดสินใจในเรื่องของการเงิน นะจะตัดสินใจอะไรก็เอาให้มันเด็ดขาดนะครับได้ไพ่ The Justice นะบางทีเนี่ยมันจะมีความลังเลโลเลอยู่ในตัวคุณเองก็พอเข้าใจนะครับเพราะว่ามันอยู่ในภาวะอึมครึมนะอยู่ในภาวะสับสนพอตัวนะครับนะอนาคตอันใกล้ก็ประมาณนี้นะครับ นะคำแนะนำนะหรือปัญหาเขาบอกว่าแหม นะถ้าคุณเล่น หุ้นนะหรือว่าเล่นบิตคงบิตคอยอะไรก็อยู่ในสถานการณ์ <laughs> สถานการณ์อยู่บนดอยเลยทีเดียวนะดูว่าแหมมันดูเหน็บหนาวซะเหลือเกินนะดอยนี้นะครับหรือว่าถ้าคุณเองเนี่ยคิดอยากจะลงทุนอะไรเนี่ยคุณเองก็จงใช้สติปัญญาด้วยตัวของคุณเองนะแล้วก็ อืมพึ่งพึ่งพาใครไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับนะยิ่งบริวารหรือว่าคนรอบตัวเนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับสถานการณ์บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับเขาบอกว่า โอกาสอันดีนะครับนะมันกำลังจะมาแต่ยังมาไม่ถึงนะครับนะก็อาจจะแบบประมาณปลายปลายเดือนนะก็สุดแล้วแต่นะครับนะความคิดแล้วก็แนวทางที่ว่ามันซ่อนอยู่นะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะอยากทำอะไรเนี่ยต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดนะแค่ว่าคุณเองเนี่ยต้องมั่นใจในตัวคุณเองนะครับแล้วก็เลือกสิ่งที่คุณเนี่ยนะ ชัดเจนกับตัวเองนะมีหลายสิ่งหลายอย่างเห็นไหมโอ้โหจะนู่นนี่นั่นเนี่ยนะเลือกอะไรที่ว่ามันอยู่ในมือคุณที่ว่ามันชัดเจนอะไรที่ว่ามันอยู่ในมือคุณและ control ได้ เลือกอันนั้นนะครับอ่ะ สุดท้ายใบสุดท้ายนะไพ่ใบสรุปนะมันพูดถึงอะไรไพ่ใบสรุปเนี่ยมันพูดถึงว่าเอ้ยอนาคตของคุณเนี่ยยังอีกยาวไกลนะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะได้ไพ่สามไม้เนี่ย ใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศออนไลน์เนี่ยถือได้ว่าดีนะถือว่าได้ได้ว่าทำเงินแต่ก็ต้องในเดือนมกราเนี่ยก็ จะคิดจะทำอะไรนะครับ control ด้วยตัวเองนะไม่ต้องไป เชื่อคนอื่นมากนะครับเชื่อคนอื่นมากเนี่ยไม่ดีนะครับแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยนะ หยิบจับอะไรเนี่ย ต้องทำด้วยตัวเอง ถึงจะดีที่สุดนะครับอ่ะจบคำทำนายของชาวราศีพฤษภนะไว้เพียงเท่านี้ในเรื่องของการเงินนะ <coughs> ผมว่า Celtic Cross นี่ก็ถือได้ว่าบ่งบอกรายละเอียดได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ลองดูเนาะนะมันก็จะเป็นแนวทางให้กับชาวราศีพฤษภในเดือนมกรานี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะจ๊ะ